พิษจากสงครามชาวรัสเซียนับแสนแห่ออกจากประเทศแม้เหลือทางหนีไม่มาก ซึ่งท่ามกลางการคว่ำบาตรอย่างหนักจากทั่วโลกทำให้ชาวรัสเซียจำนวนหนึ่งตัดสินใจเดินทางออกจากประเทศโดยนักเศรษฐกิจประเมินว่าจนถึงตอนนี้ผู้ที่ออกจากประเทศอาจจะมีมากถึง สองแสน คนแล้ว เสียงจากชาวรัสเซียที่ได้ตัดสินใจออกจากประเทศหลายคนก็ได้บอกว่าพวกเขาเลือกที่จะออกไปเพราะว่าไม่มั่นใจอนาคตของประเทศ ในขณะที่บางคนทนไม่ได้ที่คนรอบข้างสนับสนุนสงคราม แต่ตอนนี้การเดินทางออกจากรัสเซียเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่รัฐบาลได้สั่งปิดน่านฟ้ากับสายการบินจากประเทศที่ไม่เป็นมิตร และแม้จะออกไปแล้วพวกเขาก็ต้องเจอกับอุปสรรคอีกมากมาย รัสเซียในช่วงหลายสิบปีผ่านมานี้แม้ไม่ได้เป็นประเทศที่มีอิสระมากเหมือนกับประเทศอื่นๆในยุโรป แต่ว่าประชาชนของพวกเขาก็ยังมีเสรีภาพที่มากพอจะให้ออกมาชุมนุมประท้วงตามท้องถนนได้ หรือโพสต์แสดงความคิดเห็นขัดแย้งกับรัฐบาลบนโลกออนไลน์ก็ได้ หรือเดินทางข้ามไปยังยุโรปได้ตามต้องการ แต่หลังจากที่รัสเซียเริ่มทำสงครามกับยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปพวกเขาถูกประเทศต่างๆทั่วโลกรุมคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจและการเงิน ในขณะที่รัฐบาลเครมลินได้ออกกฎหมายใหม่ อ้างว่าเป็นการป้องกันการเผยแพร่ข่าวปลอมเกี่ยวกับปฏิบัติการทางทหารในยูเครนทำให้การแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์ถูกจับตาอย่างเข้มงวด คำว่าสงครามกลายเป็นคำต้องห้าม ขณะที่ผู้ที่ประท้วงต่อต้านการลุกรานยูเครนก็ถูกทางการปราบปรามอย่างหนักจึงอยู่ว่าที่ชาวรัสเซียส่วนใหญ่ยังสนับสนุนรัฐบาลของวลาดิมีร์ปูตินและการทำสงครามกับยูเครน แต่ก็มีชาวรัสเซียอีกกลุ่มหนึ่งที่กังวลเรื่องการปราบปรามแสดงความคิดเห็นอย่างเสรี ภาวะเศรษฐกิจที่อาจย่ำแย่ลงเพราะว่าการคว่ำบาตรหรือข่าวลือในเรื่องการบังคับใช้กฎอัยการศึก ซึ่งมาทำให้พวกเขาตัดสินใจที่จะเดินทางออกจากประเทศก่อนที่จะสายเกินไปทว่าคำสั่งปิดน่านฟ้าของปูตินต่อประเทศที่ไม่เป็นมิตรทั้งหลายสิบแห่งทั่วโลก หมายความว่าชาวรัสเซียเหลือทางเลือกไม่มากนักสำหรับใช้ออกจากประเทศ และนั่นก็เป็นเพียงอุปสรรคแรกที่พวกเขาต้องเผชิญเท่านั้น เป็นเรื่องยากที่จะประเมินว่าตัวเลขจริงๆของชาวรัสเซียที่ออกจากประเทศมีจำนวนเท่าใดหรือมีกี่คนที่ทำได้ด้วยข้อจำกัดทางการเงิน ค่าเดินทางที่พุ่งสูงขึ้นและเส้นทางออกนอกประเทศที่ถูกจำกัดจากรัสเซียหลังที่รัสเซียถูกจากนานาชาติรุมคว่ำบาตรสายการบินขนาดใหญ่ของยุโรปและสหรัฐทยอยเลิกยกเลิกเที่ยวบินในรัสเซียทำให้มอสโก ต้องตอบโต้ด้วยการปิดน่านฟ้ากับ สามสิบหก ประเทศที่ไม่เป็นมิตร อย่างไรก็ตามคอนสแตนตินโซนิน นักเศรษฐศาสตร์ชาวรัสเซียได้ประเมินไว้เมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมว่าอาจจะมีชาวรัสเซียเดินทางออกจากประเทศไปแล้วมากถึง สองแสน คน รัฐบาลอาร์เมเนียเผยว่ามี แปดหมื่น คนไปที่นั่น นายกเทศมนตรีเมืองหลวงจอร์เจียบอกว่ามี สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน คนไปที่นั่น ทุกวันนี้ก็มีเที่ยวบินไปอิสตันบูลมากกว่าเยเวน เมืองหลวงอาร์เมเนียไปด้วยเครื่องบินลำใหญ่กว่าด้วย นอกจากเทลอาวีฟ อัลมาตี และบิชเคกก็ยังมีกระแสที่อพยพไหลผ่านเอสโตเนีย ลัตเวีย และฟินแลนด์อีก ดังนั้น สองแสน คนจึงถือเป็นการประเมินขั้นต่ำแล้วล่าสุดรัฐมนตรีมหาดไทยของจอร์เจียได้ออกมายืนยันว่านับตั้งแต่สงครามได้เริ่มขึ้นจนถึงวันที่ สิบหก มีนาคมมีชาวรัสเซียเข้ามาในประเทศมากกว่า สามหมื่นสี่ร้อย คน โดยตอนนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย คนได้เดินทางออกไปแล้ว หมายความว่าก็ยังมีชาวรัสเซียอีกมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย คนที่ยังอยู่ในจอร์เจียจนถึงตอนนี้ซึ่งตัวเลขดังกล่าวมามีมากกว่าจำนวนชาวรัสเซียที่เข้ามาในช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนโควิดเกือบ สิบสี่ เท่า ในขณะผู้สื่อข่าวในฟินแลนด์ของ เอ บี ซี News ได้เผยว่าตั๋วรถไฟความเร็วสูงมากรุงเฮลซิงกิจากเซนต์ปีเตอร์เบิร์กถูกจองจนเต็มยาว สอง สัปดาห์หลังจากที่รัสเซียบุกยูเครน นอกจากนั้นก็ยังมีชาวรัสเซียจำนวนมากได้เดินทางเข้ามาผ่านรถบัสโดยสารและรถยนต์ ไม่เพียงเท่านั้นชาวเบลารุสซึ่งเป็นชาติมหามิตรของชาวรัสเซียก็เริ่มออกนอกประเทศเช่นเดียวกันเพื่อหนีจากการควบคุมของรัฐบาลและผลกระทบจากการคว่ำบาตรของชาติยุโรปที่มีต่อรัฐบาลของประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโก ซึ่งสนับสนุนวลาดิมีร์ปูตินในการทำสงครามกับยูเครนโดยกระทรวงมหาดไทยของจอร์เจียได้เผยว่ามีชาวเบลารุสเข้ามาในประเทศมากกว่าช่วงเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกือบ สิบ เท่า หนึ่งในนักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวยูเครนชื่อเอเลนาได้ตัดสินใจหนีออกจากประเทศไปเฮลซิงกิก่อนที่จะเดินทางไปต่อฝรั่งเศสเพื่อทำการขอลี้ภัยหลังจากที่เธอเข้าร่วมการประท้วงต่อต้านสงครามในช่วงไม่กี่วันแรกหลังที่มีการลุกรานซึ่งทำให้เธอรู้สึกสิ้นหวังเมื่อเห็นจำนวนคนเพียงหยิบมือที่ออกมาเข้าร่วม นอกจากนั้นเธอยังผิดหวังคนในครอบครัวที่ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วย เธอได้บอกว่าฉันได้ยินคำพูดก้าวร้าวต่อชาวยูเครนและการสนับสนุนปูติน ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในนาซีเยอรมัน ในขณะที่นิโคไลอายุ สิบหก ปี ซึ่งไม่ได้เปิดเผยชื่อจริงเพื่อความปลอดภัย ก็ได้บอกกับสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ว่าเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมพ่อแม่ของเขา ได้ตัดสินใจส่งเขาไปที่กรุงทบิลิซีไปอยู่กับพี่ชายที่อาศัยอยู่ที่นั่นก่อนแล้วและต้องการให้เขายื่นขอลี้ภัยในยุโรปในช่วงวันแรกของสงครามผมกับเพื่อนๆได้ออกไปร่วมประท้วงแล้วผู้คนก็เป็นร้อยก็ถูกจับกุมตำรวจเรียกหยุดผู้คนตามถนนพวกเขาแค่ออกมาเดินหรือไปซื้อของก็เท่านั้นก่อนที่จะขอดูโทรศัพท์แอป Telegram แล้วก็ควบคุมพวกเขาไปโดยก็ได้บอกว่ามีผู้คนมากมายเหลือเกินที่นี่ตอนที่สงครามเริ่มขึ้นเขาพบกับเพื่อนหลายคนที่ไม่รู้มาก่อนว่าเดินทางมาทบิลิซีแล้วด้านเวโรนิก้าซึ่งเป็นชื่อสมมุติอีกเช่นกันเป็นนักการตลาดดิจิทัลอายุ ยี่สิบหก ปีเธอก็บอกว่าไม่รีบตัดสินใจออกจากประเทศในขณะที่เพื่อนๆเก็บข้าวของเพื่อไปยังโยเวนทบิลิซีหรืออิสตันบูลเนื่องจากเธออยากต่อสู้อยู่ในประเทศและเข้าร่วมการประท้วงต่อต้านสงครามในกรุงมอสโกแต่เมื่อต้นเดือนมีนาคมเธอก็รู้สึกเริ่มว่าสถานการณ์ย่ำแย่ลงตำรวจเริ่มจับนักเคลื่อนไหวจากอพาร์ตเมนต์ของพวกเขาจับตัวผู้คนจากสถานีรถไฟใต้ดินและฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เธอตัดสินใจจะเดินทางออกจากรัสเซียปฏิกิริยาของชาวรัสเซียที่มีต่อสงครามโดยผลการสำรวจความคิดเห็นอิสระที่เปิดเผยไม่นานมานี้ได้ชี้ว่าชาวรัสเซีย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนปฏิบัติการทางทหารในยูเครนและมี สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่คิดว่ารัสเซียเป็นฝ่ายทำให้ความขัดแย้งกับยูเครนนั้นรุนแรงขึ้นโดยเธอได้บอกว่าฉันร้องออกมาว่าเมื่อถึงเวลาที่เราจะประท้วงไปเดินขบวนเขียนข้อความร้องทุกข์ถึงเจ้าหน้าที่แต่แทนที่จะทำอย่างนั้นผู้คนกลับสนใจแต่การไปร้านอีเกียในวันเปิดทำการวันสุดท้ายและเธอก็บอกว่าฉันไม่อยากใช้ชีวิตอยู่กับผู้คนแบบนั้นพวกเขาทำให้ใจฉันสลายตอนนี้จอร์เจียเป็นหนึ่งไม่กี่ประเทศที่ค่าเดินทางถูกพอที่คนทั่วไปจะจ่ายไหวและรับชาวรัสเซียโดยมีกระบวนการทำวีซ่าที่ไม่นานนักทางเลือกอื่นก็คือชาติอดีตสมาชิกสหภาพโซเวียตอย่างอาร์เมเนียอาเซอร์ไบจานคาซัคสถานในขณะที่ผู้มีฐานะอาจเลือกเดินทางไปยังเมืองที่ปกติจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในประเทศอย่างตุรกีอียิปต์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และเม็กซิโกส่วนที่ไวพอและมีวีซ่าเชงเก้นพวกเขาก็ขึ้นเครื่องบินเข้ายุโรปตั้งแต่วันแรกๆก่อนที่จะมีการปิดน่านฟ้าแล้วแต่เส้นทางออกจากประเทศกำลังเหลือน้อยลงเรื่อยๆโดยข้อมูลจากเว็บไซต์ติดตามการบิน Flightradar ยี่สิบสี่ ได้ระบุว่าตามปกติแล้วในช่วงฤดูหนาวจะมีสายการบินระหว่างประเทศปฏิบัติการบินในรัสเซียมากกว่า สองร้อยสิบ สายการบินแต่ตอนนี้เหลือไม่ถึง เก้าสิบ สายการบินแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ Turkish Airlines ของตุรกีและ Air Astana ของคาซัคสถานประกาศระงับการปฏิบัติการบินกลับรัสเซียเมื่อกลางเดือนมีนาคมในขณะที่การเดินทางโดยรถไฟ จากนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กไปยังเฮลซิงกิก็ถูกระงับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามชาวรัสเซียหลายคนเริ่มรู้ตัวว่าการออกจากประเทศเป็นเพียงความท้าทายแรกที่พวกเขาต้องเผชิญ หญิงรัสเซียคนหนึ่งซึ่งเพิ่งนั่งรถไฟมายังกรุงเฮลซิงกิบอกกับ เอ บี ซี News ว่าเธอพยายามซื้อตั๋วรถไฟเพื่อเดินทางไปต่อยังสนามบินแต่เครื่องขายตั๋วที่นั่นไม่รับเงินสดแล้ว และเธอก็ไม่สามารถใช้บัตรเครดิตของตัวเองได้เช่นเดียวกับชาวรัสเซียคนอื่นๆ เนื่องจากมาตรการคว่ำบาตรของบริษัท Mastercard และ Visa นอกเหนือจากเรื่องปัญหาทางเศรษฐกิจการปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงออกและความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับคนรอบข้างแล้วอีกเหตุผลที่อาจจะทำให้ชาวรัสเซียตัดสินใจออกจากประเทศตัวเองก็คือกลัวถูกบังคับให้เข้าร่วมสงครามที่พวกเขาไม่ได้ต้องการให้เกิดขึ้นโดยกระทรวงกลาโหมรัสเซียได้ออกมายอมรับแล้วว่ามีทหารเกณฑ์ถูกส่งไปต่อสู้ในยูเครนด้วยหลังจากที่ปฏิเสธมาตลอด และความกังวลนั้นก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเมื่อมีข่าวลือว่ารัฐบาลเครมลินอาจจะประกาศกฎอัยการศึกโดยเฉพาะหลังจากที่ประธานาธิบดีปูตินได้เรียกประชุมสภาสูงวาระพิเศษเมื่อเกือบสามสัปดาห์ก่อน แต่สุดท้ายก็ไม่มีการประกาศกฎที่ว่าขณะที่รัฐบาลออกมายืนยันข่าวลือเรื่องกฎอัยการศึกไม่เป็นความจริง แต่ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น หากสถานการณ์มีความเปลี่ยนแปลงไปในทางเลวร้ายสำหรับชาวรัสเซีย พวกเขาอาจจะพิจารณาเรื่องการใช้กฎอัยการศึกซึ่งสำหรับชาวรัสเซียบางคนเชื่อว่าคำสั่งนี้อาจจะส่งผลให้พรมแดนรัสเซียถูกปิดโดยสมบูรณ์และทำให้พวกเขาไม่สามารถหนีออกจากประเทศตนเองได้อีกต่อไป